เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ริมทางรถไฟพี่เห็นตัวข้อไก่อะมันน่ากินอะราคาแบบถูกมากพี่น้องดูธรรมดาสามสิบบาทพิเศษได้สี่สิบถึงห้าสิบเกาเหลาก็สี่สิบถึงห้าสิบเขาขายมาตรงเนี้ยสิบกว่าปีแล้ว อืม
บะหมี่แห้งมันน่ากินจริงนะ
อืมอร่อยมาก
<laughs> คือโอ้โหดูดิ
ดีมากผมบอกเลยร้านนี้ดีจริงใครไม่เคยมาลองเนี่ยอยากให้มาลองอ่ะ สวัสดีครับอยู่กับผม อาร์ทอี๊ดeatart นะฮะต้องบอกว่าวันนี้เราอาจจะออกมาสายนะไม่สายแต่ก็ยังพอกินอยู่ยังพอได้กินอยู่ของยังอยู่ครบอยู่นะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กันหน้าซอยเทอดไทย ยี่สิบเอ็ด นะครับร้านเด็ดที่ผมพามากินวันนี้นะฮะก็คือมีชื่อร้านว่าร้านสิทธิชัยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับก็คือหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ริมทางรถไฟได้เห็นเราซื้อคนอื่นนะที่เขามาชมมาชิมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่เห็นตัวข้อไก่อะมันน่ากินอะหลังๆเนี่ยเริ่มจะว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันบ้างแล้วนะฮะแต่ว่าเอาจริงอะผมก็ไม่สั่งมะระหรอกมันขม <laughs> มันแล้วแต่คนชอบอะ
ถ้าร้านไหนมีมะระตุ๋นผมกินอยู่นะ
ถ้าเป็นแบบตุ๋นๆแบบอ่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือใครที่เคยมากินร้านนี้นะฮะก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรนี้เพราะเราอะมาตรงนี้ก็บ่อยตรงนี้ที่เรามากินก็จะมีอะไรนะต้มเลือดหมูระยองแล้วก็กระเพาะปลาแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อเอ้ยลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูคือร้านเด็ดๆตรงตลาดพลูจะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะตอนนี้เราก็อยู่เนี่ยตรงไปก็เป็นตลาดพลูแล้วแล้วก็ที่เลยมาก็จะเป็นต้มเลือดหมูระยองที่เราไปชิมกันนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาชิมร้านนี้นะฮะจริงๆถ้ามาไม่ทันก็กะเดินไปอีกร้านหนึ่งเพราะว่าผมมองไว้แล้วว่าผมจะมาอาจจะลองมาลองชิมนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกๆหน่อยๆเพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดมันเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับใครรู้ว่าร้านอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะนี่สำหรับร้านนี้มาไม่ยากครับก็
ใช่อ่ะ ลูกชิ้นหมู นี่เลยเข้าเลย
ซอยเทอดไทยแต่ว่ารถใหญ่มาไม่ได้นะรถใหญ่อะเดี๋ยวผมบอกก่อนว่ารถใหญ่สามารถจอดได้ที่วัดเนี่ยเนี่ยวัดเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่ออะไรเมื่อกี้ไม่เนี่ยก็คือเทอดไทยเนี่ยยี่สิบเอ็ดแต่ก็เห็นบางคนเขาก็จอดรถริมทางนะต้องดูข้างทางดีๆนะครับแต่ว่าให้ดีก็เข้าไปจอดในวัดเลยในวัดยี่สิบบาทเสียเสียยี่สิบบาทเองครับ
ขาวแดงขาวเหลืองก็ไปจอด เออไปจอดในวัดดีกว่า
เออจอดในวัดนะมามาเดินเข้าไปเลยครับนี่ คือมอเตอร์ไซค์ได้หรือมอเตอร์ไซค์สามารถจอดตรงนู้นได้เลยคนมาซื้อกลับบ้านกินค่อนข้างที่จะเยอะแล้วพวก Grab ไลน์มง ไลน์แมนก็มาเขาบอกว่าคนอาจจะเยอะมากแต่วันนี้วันหวยออกตอนนี้ก็น่าจะลุ้นหวยกันอยู่แต่ถ้าใครจะแทงบอกได้นะ หยอกหยอกหยอก คือตรงเนี้ยเส้นเนี้ยถ้าถ้าเราเดินตามทางเราก็สามารถเจอร้านอร่อยได้เลยก็จะถึงนี่กระเพาะปลาใช่ไหมเออกระเพาะปลา
ก็คือเดินไกลอยู่
ก็น่าจะไกลตอนแรกพี่คิดว่าใกล้ๆนะ
ไกลไกล
ไกลเลยนะเพราะว่าจะไปถึงตรงนั้นอ่ะจะไม่ค่อยเห็นหญ้าเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นริมทางรถไฟที่เขาก็ยังใช้งานอยู่นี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 ่คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราคือแบบว่าลุงกับป้าเนี่ย friendly มากพูดจาดีแบบว่าอยากให้มาแบบว่าตอนคนเยอะๆอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วอ่ะร้านแกคนเยอะอยู่แล้วอ่าแต่แค่มันว่าทยอยมาทยอยมาเขามาเรื่อยๆนะจริงๆอ่ะเขาบอกป้าบอกว่าบางทีบ่ายสองอ่ะก็หมดแล้วถ้าเป็นวันธรรมดานะแต่วันนี้น่าจะวันที่หวยออกเลยก็เลยนี่
แต่ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยโคตรถูก
อ่าราคาแบบถูกมากพี่น้องดูธรรมดาสามสิบบาทนี่พิเศษได้สี่สิบถึงห้าสิบนะฮะเกาเหลาก็สี่สิบถึงห้าสิบหรือว่าอยู่ที่ลูกค้าจะสั่งก็ได้บางทีเขาก็สั่งมาถึงเจ็ดสิบ แปดสิบเลยก็คือเขาขายมาตรงเนี้ยสิบกว่าปีแล้วราคามีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
ยี่ห้าสามสิบ
อ่ะยี่ห้าสามสิบตั้งแต่ยี่ห้าสามสิบอ่ะจนสิบปีเนี่ยก็ยังอยู่ราคาขึ้นมาแค่สี่สิบ
ขึ้นมาห้าบาทสิบบาทเองนะ
เออว่าคือเหมือนลุงกับเขาบอกว่าตอนแรกก็อยากขึ้นแต่ว่าอยู่ที่ว่าเห็นเศรษฐกิจแล้วแบบว่ามันไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ก็ลุงก็บอกว่าเหมือนเป็นห่วงช่วยๆกันไปก่อนเนี่ยมันมันเป็นแค่เหมือนดูเหมือนร้านรถเข็นธรรมดานะครับแต่จริงๆมันคงความคลาสสิกไว้มากเลยร้านนี้ฮะถ้าเป็นแถวบ้านผมไม่ค่อยมีน้อยแล้วก็จะมีแบบบ้านเก่าๆแล้วก็มีโต๊ะวางข้างๆเนี่ยคือมันคลาสสิกมากจริงครับเดี๋ยวดู
นี่คุณเล่งมันเส้นอะไรดี
นี่หรอผมเห็นผมเห็นในนี่ไว้เพจหนึ่งเพจหนึ่งเขาเป็นบะหมี่แห้ง
บะหมี่อ่ะ
กูต้องเป็นบะหมี่แห้งใช่แล้ววันนี้ถ้าจะเป็นน้ำอ่ะฉันจะกินเป็นในนี่เส้นหมี่เพราะว่ามันดูง่ายสุดแล้วแบบมันกินง่ายอ่ะจริงๆก็เส้นเล็กก็ชอบนะดูว่าจะเป็นไก่ชิ้นใหญ่ๆมีเลือดมะระคือจริงๆก็ดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปชิมดูก่อนว่ารสชาติจะว้าวขนาดไหนถ้าเป็นร้านรถเข็นอย่างเงี้ยเขาจะชอบอยู่ตามพวกโรงงานตามโรงงานตามตลงตลาดนะฮะแต่เนื่องจากตรงนี้เขาอยู่อยู่มาได้สิบกว่าปีครับก็คืออยู่ในเขาเรียกว่าดงของกินเยอะและของอร่อยเยอะนะในตลาดพลูนะครับมาก็เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่านะ ดู มาครับ บอกเลยตอนยืนดูลุงแกทำนะแบบกลืนน้ำลายไปด้วยเลยคือเหมือนพวกตัวข้อตัวปีกอะกลิ่นมันออกมาแล้วที่ที่ได้กลิ่นแบบชัดเจนคือได้กลิ่นกระเทียมอะเออลองชิมน้ำก่อน โอ้โหตุยน้ำซุปดีมากเออน้ำซุปกูก็มี เป็น <laughs> น้ำซุปเกาเหลานะครับอันนี้ผมสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะบะหมี่แห้งดูบะหมี่แห้งแบบชามโตๆอันเนี้ยสี่สิบห้าสิบแบบบอกจัดมาได้เลยเนี่ยดูดิ
บะหมี่แห้งโคตรน่ากินเลย
ใช่ใส่ซีอิ๊วดำด้วยใส่ซีอิ๊วดำใช่
เขาแย่งผมนะครับจริงๆผมอยากกินบะหมี่แห้ง
อืมอันนี้ถ้าเป็นเปล่าๆอ่ะน้ำซุปอ่ะหวาน อืมหวานแบบนี้พี่ชอบเลย
ถ้าไม่มีพวกตัวผสมน้ำไก่อะไรมันจะออกหวานใช่ไหมเพราะไอ้ไอ้เกาเหลานี่มันจะมีแบบพวกไก่ที่ลุงแกนี่
อ่าอันนี้ก็อาจจะแบบว่าไอ้ตัวนี้ดูดน้ำเข้าไปฮะมันก็จะว่ามีความหวานแต่ว่าหวานไม่ได้หวานมากขนาดนั้นแต่ตัวนี้ออกจะค่อนข้างที่จะหวานนำเลยนะเนี่ยจะหวานหวานนำเหมือนกันแต่ว่า
มีพวกไก่อ่ามีพวกไก่อะไรมาช่วยให้แบบกลมกล่อม
อ่อนๆตัวนี้มีพวกไก่เออ อืม ดูครับชิ้นส่วนก็มีแบบไก่ฉีกใช่ไหม
มาช้านะครับพวกข้างในกับตีนน่าจะหมด
อ๋อดูดิ
บะหมี่แห้งโคตรน่ากิน
เออบะหมี่แห้งน่ากินมาก
โอ้โหดูดิ
เอาละครับมาลองเส้นเลย
บอกเลยแบบนี้ชามเดียวแน่น
อืม อืม อืมบะหมี่เขาดีมากคือแบบว่าเหมือนเมื่อกี้เขาคลุกเขาปรุงให้ด้วยนิดนึงนะแล้วก็มีกระเทียมเจียวอย่างเงี้ยมันหอมกระเทียมเจียวเลยอ่ะแล้วก็มีซีอิ๊วดำที่แบบว่าดูแบบแชร์แบบอร่อยอ่ะเนี่ย
แล้วเส้นเขาดูแบบหนืดๆอ่ะ
อืม อืม
นี่สดหน่อย
อืม อืมมีลูกโดดป่ะอืมผมชอบเลยอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมผมบอกเลยมานี่ต้องสั่งบะหมี่แห้งจริงครับบอกเลยตั้งแต่คิดว่าจะมาร้านเนี้ยคือแบบว่าตั้งใจรอมาแล้วว่าต้องอร่อยแน่นอน อืม
บะหมี่แห้งมันน่ากินจริงนะ
อืมก็อร่อยมาก
<laughs> คืออยากอยากให้คนดูแบบไปเห็นเหมือนผมนะคือมันจะดูหนืดๆดูแบบซีอิ๊วดำแบบคลุกๆอันนี้ยังไม่ปรุงเลยนะ
อืม อืม อ่าไม่ปรุงแล้วไม่ปรุงแล้ววันนี้บอกเลยไม่ไม่ปรุงแล้วถ้าปรุงอ่ะปรุงเผ็ดแล้วกันเพราะนี่มันจะเป็นแบบทรงแบบ
<laughs> นี่ นี่ดูพริกพริกพริกดำด้วยนะแต่ต้องดูว่าเผ็ดหรือเปล่าพริกอะ
เอ้ยจริงๆไม่ต้องปรุงนะครับอันนี้คือแบบว่าแค่อยากได้ความเผ็ดอยากได้ความเผ็ดหวานนี่ไม่ต้องละหวานพอก่อนวันนี้ แค่นี้พออันนี้เด็กกินได้เด็กน้อยกินได้เลยอ่ะก็คือแบบว่าเขาแบบว่ามีซีอิ๊วดำหยอๆให้อ่ะคือแบบเด็กน้อยกินได้เลย
เขาจะถามก่อนนะใส่ซีอิ๊วดำหรือเปล่าใช่ไหม
อืมใช่ก็คือแบบว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่บอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็คิดว่าเป็นบะหมี่เป็ดบะหมี่อะไรเนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
แล้วคนมากินส่วนใหญ่เนี่ยสั่งกลับบ้านอย่างเดียวนะสั่งกลับบ้านสั่งกลับบ้านเมื่อกี้มีวัยรุ่นมาลุงแกบะหมี่กับเส้นหมี่ใช่ไหม มันจะมีนะร้านที่แบบว่าจำของลูกค้าได้แม่นๆเส้นใหญ่เส้นนี้ใช่ไหม
อ๋อถั่วงอกดีมากกรอบๆโอ้ยร้านนี้อร่อยมากเปิ้ลอร่อยผมบอกเลยว่าดูเหมือนจะเป็นร้านธรรมดานะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ค่อนข้างที่จะหาอร่อยยากเหมือนกันนะดีมากเออที่สำคัญนะครับซอยนี้มีแต่ผู้หญิงน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
<laughs> เฮ้ยอย่าไปบอกความลับเดี๋ยวโหแต่ทีนี้ไม่มากินเตี๋ยวไก่ละ
ผมบอกเลยหลายคนมากเดินผ่าน
ทีนี้ลุงบอกใครแม่งรีวิววะเนี่ย
อืม
สั่งก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนั่งทั้งวัน
เออ แล้วผมบอกเลยว่าแต่ละคนที่เดินผ่านซอยนี้นะครับก็ฝากมาดูด้วยนะครับ มารอข้อกันบ้างนี่มีมีให้มีให้
อันนั้นใช้ใส่ไอ้นี่อ่ะใส่กระดูกอ่ะ
เออใช่
อ๋อนึกว่าแบบใส่ผักมา
อือ
ดูดิ
อืม
หลุดไปเลยอ่ะ
อืมอร่อยนี่แล้วเลือดแบบพี่เห็นคนชอบมากเราสั่งขอใหญ่ๆนะขอใหญ่ๆนะอันนี้เขาก็หั่นให้ใหม่เลยนะ
ใช่หั่นให้ใหม่แต่ผมไม่ค่อย
อืม
เอ๊ะบอกผมไม่ค่อยชอบกินเลือด
อืมพี่ว่าใสๆ
ใช่อ่ะผมลองให้ก็ได้ผมลองให้แต่ขอใส่นิดเดียวพอ
อืมออกกรุบออกกรุบด้วย อืม อืมอ่ะบอกเลย อืมรถไฟมารถไฟมารถไฟ
บอกเลยว่าชิลจัด
ดีมากผมบอกเลยร้านนี้ดีจริงใครไม่เคยมาลองเนี่ยอยากให้มาลองครับ อืม
ลุงไกฝากบอกว่าร้านยังเปิดนะไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าบางคนเขาคิดว่าร้านหยุดไงเพราะว่าเขาทำถนนทั้งเส้นไง
อ๋อ
เส้นทางริมรางรถไฟอ่ะลูกค้าก็เลยแบบหายไปเยอะ ลุงบอกเปิดอยู่ตลอด
อืมอันนี้ร้อนน้ำซุปเนี่ยร้อน ร้อนดีมาก อืมเกาเหลาตัวน้ำดีมากครับ
คนสั่งกลับบ้านผมก็ไปถ่ายใช่ป่ะเขาก็ให้เยอะนะครับไม่ได้แบบว่าพอเฮ้ยพอของเราตอนที่เป็นจานเราแบบให้เยอะแทบมัดถุงไม่ได้อะ
คนมาถ่ายแล้ว เจอร้านอร่อยก็อร่อยเลยนะ
อร่อยไม่เท่าไหร่ราคาดี
ใช่ อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรถูกถูกมากจริงก็ให้สามสิบสี่สิบใช่ไหม
ไอธรรมดาตอนนี้สามห้าพิเศษก็จะเป็นสี่สิบห้าสิบแล้วแต่สั่งเลย
มาเพื่อลองอะไรก่อนลองอะไร
ผมสั่งเส้นเล็กแล้วกันเมื่อกี้ผมไม่ขอมาละตุนป้าเขาเขาบอกวันนี้หมดเสียดาย
แต่ขอให้ลวกได้นะ
อืมขอให้ลวกได้นะมาละไปให้เขาลวกได้ถ้าใครไม่ชอบกินแบบว่าสดๆขอชิมน้ำก่อน น้ำโคตรดีเลยและกลิ่นกระเทียมที่ป้าแกใส่ให้ด้วยนะ จอกหวานหวานมาก่อนแล้วก็เค็มตามแต่มันจะเป็นแบบหวานที่แบบว่ามันไม่ได้หวานแบบว่าหวานเจี๊ยบอะมันหวานแล้วมีเค็มมาตัดเลยแต่ชิมแบบเกาเหลามั่ง อืมพอเป็นแบบเกาเหลาผมว่ารสชาติมันจะไอ้นี่กว่า drop ลงเพราะมีพวกข้อไก่อะไรมาช่วยเดี๋ยวผมขอกินแบบธรรมดาก่อนนะแล้วผมจะปรุงพริกอันนี้คือแค่เห็นก็รู้แล้วว่านุ่มนะแต่ลองดู ใครสายเส้นเล็กนะเหนียวนุ่มนะผมบอกเลยต้องร้านนี้นะบางคนจะชอบแบบว่ากินง่ายแบบว่ากัดขาดเลยแต่นี้จะมีความเหนียวนุ่ม
อ่ะที่สังเกตก็คือแบบว่าในราคา สามสิบสี่สิบ บาทอะแต่เขาใช้แบบเส้นบะหมี่ที่ดีใช้เส้นเล็กที่ดีวัตถุดิบที่ดีคือกับบางเจ้าอะแค่เส้นหมี่ยังใช้แบบไม่ดีอะนะที่เราเราเจอแบบกินไม่ได้เลยอะบะหมี่เส้นหมี่อะไรเงี้ย
แล้วให้เยอะมาก ใช่ใช่ เส้นบะหมี่ที่แบบแป้งล้วนอะเวลาลวกแล้วมันจะเละอะอย่างนั้นอะคือไม่อร่อยตรงนี้ขอปรุงเพิ่มนิดเดียวนะ
นี่ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแบบว่าพวกก๋วยเตี๋ยวไก่นะแบบก๋วยเตี๋ยวอื่นเงี้ย
อืมอืมผมจะชอบกินเส้นเล็กที่เป็นแบบเนี้ยตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ามันมีหลายแบบเส้นเล็กอะแต่อันนี้มันจะออกแบบเหนียวนุ่มเนี่ยนะมันจะออกนุ่มๆเลยอะ ถ้าร้านนี้อยู่แถวบ้านนะครับน่าจะมีทุกวันเพราะราคาถูกและให้เยอะด้วยราคาสี่สิบบาทเองนะอย่างเงี้ย
เผลอๆน่าจะไม่ถึงเย็นแป๊บๆก็หมด ดูตายเปิ้ลมันเหล่เปิ้ลมันก็เหล่
ไม่ใช่เข้าบางแสนติดคุกหัวโตหมด <laughs> มะระธรรมดานี่จะออกขมๆหน่อยเป็นธรรมดาของมะระอยู่แล้ว อืมไก่ฉีกที่จริงใจครับปกติไก่ฉีกมันจะเขาจะฉีกมาเป็นแบบฝอยๆใช่ปะ
อันนี้แบบใช้มือฉีกแบบถ้าถ้าถ้ากะกะไม่ได้หรอกถ้าให้เป็นชิ้นเล็กอันนี้คือกะแบบพอดีนิ้วเขา
ชิ้นใหญ่ๆเลย ใช่ใช่ ลองข้อดูเหนียวๆอ่ะ
ชอบสีนะชอบสีเขานะสี
แค่เอาลิ้นแบบปึ๊บหลุดเลยเสียดายไม่ทำตีนไก่เพราะผมใส่ตีนไก่เลย ผมว่าไอ้น้ำที่เขาตุ๋นเนี่ยพวกข้อไก่อะน่าจะอร่อยเพราะมันทำให้น้ำซุปรสชาติดีขึ้นอ่ะ
ทำสีไก่สวยด้วยสีไก่เงางามมากครับถ้าจะเห็นแบบจากกล้องก็รู้ว่าว่าว่าสวยนะยิ่งเห็นตัวจริงยิ่งแบบเยิ้มๆแบบน่าอีทมาก
ใครอยู่แถวนี้ยังไม่เคยมาลองนะครับบอกเลยว่าพลาดแล้วมีของดีอยู่ใกล้บ้าน
แต่พี่ว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้งตรงนี้เขาน่าจะลองกันหมดนะเฉพาะเส้นนี้นะซอยเนี้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเนี้ย
อืม
เนี่ยถ้าถ้าร้านนี้ทำเป็นชาชักชาไทยหน่อยโอ้โหเฟี้ยวเลยครับสองสี่เก้าเก้า
ร้านนี้ทำเป็นชานะพี่ซื้อเลย
เราถูกหวยก่อนตรงนี้
อืมโคตรดีครับแต่ขอตัวเก็บกาแฟก่อน
เดี๋ยวตัวแปรก่อนเหรอโอเค
อ๋อ
ตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้ไม่สนแล้วครับ
ตอนนี้ไม่สนอะไรแล้วครับตอนนี้ครับถูกหวยครับ <laughs> ครับผมวันนี้มันหวยออกนะครับผมร้านนี้เป็นร้านที่เฮงมากครับแล้วร้านที่อร่อยและโคตรดีครับเอ้าก็หมดเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆตอนแรกผมกะว่าสั่งเส้นหมี่มาลองด้วยเส้นหมี่น้ำแต่ว่าผมรู้เลยว่ารสชาติอ่ะก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่เส้นถ้ากินเป็นแห้งมันก็จะเป็นแบบออกทรงซีอิ๊วหน่อยอะไรอย่างงี้ป้าแกเขาใส่ให้ด้วยแล้วส่วนตัวเกาเหลาเนี่ยน้ำซุปดีแต่ว่าถ้ากับตัวบะหมี่แห้งอ่ะจะเข้มข้นเลยตัวน้ำซุปแยกมันจะเข้มข้นเลยส่วนตัวเส้นเล็กที่เปอร์กินเนี่ยก็คือไอเปอร์ถูกใจก็คือถูกใจเส้นเล็กเลยเกลี้ยงครับผมแล้วตัวข้อกงข้อไก่เนื้อฉีกหรือว่าเลือดอย่างเงี้ยดีหมดเลยร้านนี้ผมบอกเลยว่าดีมากแล้วยิ่งกินบะหมี่นะกับแห้งๆใช่ป่ะแล้วตบกับถั่วงอกกรอบๆเนี่ยโอ้โห
ตัวน้ำซุปแยกอ่ะเออ ใจถูกใจดูดู
The best แล้วในราคาที่ สามสิบสี่สิบ บาทครับแล้วเมื่อกี้มันมีพี่เขาเอาชามาจากบ้านอ่ะพูนๆใหญ่ๆอ่ะคิดห้าสิบบาทอ่ะโห บอกเลยร้านนี้อยู่ได้นานไม่น่าเขาถึงอยู่ได้ถึงสิบปีอะคือแบบด้วยราคานี้ความอร่อยแบบนี้นะครับ
ก็ลูกค้าประจำจริงๆนะ
ใช่ก็คือเดินถือมาจากบ้านเลยอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วผมบอกได้เลยว่าร้านนี้นะเซี่ยเซี่ยเหล่าซือเลยคือเหมาะกับการมากินมากใครที่ไม่เคยกินนะครับผมบอกเลยว่าต้องมาลองอร่อยมากจริงๆอันนี้คือไม่ได้อวยแบบเกินจริงนะครับราคาเนี้ยสามสิบสี่สิบบาทเนี่ยได้แบบปริมาณที่มันเยอะและอร่อยและถูกด้วยอย่างเงี้ยคือแบบคุ้มครับคุ้มจริงๆนะฮะถ้าใครที่จะมาลองชิมนะก็มาได้ที่เทอดไทยยี่สิบเอ็ดนะครับคือปักหมุดไว้เลยเทอดไทยยี่สิบเอ็ดหรือว่า search ดูนะฮะสิทธิชัยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระท่านจะได้มาลิ้มลองความอร่อยอย่างแน่นอนนะผมบอกเลยว่าคือร้านนี้ห้ามพลาดก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง อาร์ทอี๊ดeatart นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมกับเปอร์ด้วยนะฮะในการหาร้านอร่อยๆมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆได้ชิมกันนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ